วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ รูปแบบเปลี่ยนชื่อใน YouTube ของเรานะคะ ก็คือคลิกเข้าไปตรงนี้เลยแป๊บนึงคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ เขียนว่าช่องของคุณก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาของมัน แล้วพอเสร็จนะคะก็คือ ยังไง เดี๋ยว <laughs> พอเสร็จนะคะก็คือ กดเข้าไป เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย กดเข้าไปเลย นี่นะคะ กดเข้าไปตรง รูปดินสอเนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเรามีช่องแล้วนะ กดเข้าไป ฟึบ แบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ดินสออีก แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะคะ โอเคทุกคน โอเคทุกคน เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ดีกว่า แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดตกลง นี่ก็กลายเป็นแก้วสายเกมไปแล้ว <laughs> โอเคพอเสร็จนะคะก็กดออกมาก่อน แล้วก็คลิกเข้าไปใหม่ กดแบบนี้นะคน กดออก แล้วก็ คลิกเข้าไปใหม่นะ โอเค พอเสร็จ ดูสิ นี่ทุกคนเปลี่ยนชื่อแล้วแก้วสายเกมนะคะ นี่เลยทุกคนเห็นไหมวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะคะงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย